นี่แหละค่ะบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะ ยามหน้าแล้งนะคะ ตอนนี้ดอกสะแบงก็กำลังเริ่มออกดอกนะคะ แต่ยังไม่เยอะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ดูผักสดๆของเรานะคะ ถ้าจะกินนี่แบบไม่อดไม่อยากเลยนะคะ เราปลูกแบบผสมผสานกันแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็มานั่งเก็บผักนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ช่วงนี้ผักก็กำลังงามนะคะ กำลังออกดอกออกใบพอได้กินนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงนะคะ ประสบการณ์ในการทำโคกหนองนานะคะ ว่าทำไมเราถึงกลับมาทำโคกหนองนานะคะ เมื่อย้อนไปเมื่อตอน ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เกิดเป็นลูกชาวนาชาวไร่นะคะ มีพื้นที่สมัยก่อน คุณแม่ก็มีที่มีทางเยอะนะคะ เกือบร้อยไร่ แต่ด้วยความที่ว่ามันลำบากนะคะ ทำนาสมัยก่อนนี่แบบต้องดำเอง มีวัวมีควายนะคะ ต้องดูแล มีหมูหมากาไก่มีเยอะมากนะคะ พอมีที่นาเยอะมันก็ลำบากนะคะ แล้วก็ต้องทำตื่นตั้งแต่เช้านะคะ ตอนเด็กๆ ก็ต้องเอาวัวควายไปผูกแล้วก็ไปดำนา จนจบม หก ก็เลยหนีไปร่ำเรียนที่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าคือไม่อยากทำนาแล้วนะคะ เพราะมันลำบากก็เลยหนีไปร่ำเรียน แล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็ไปเรียนที่รามอยู่ สี่ ปีนะคะ ก็จบมาจบคณะรัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจนะคะ ก็ได้ทำงานบริษัทร้านแว่นชื่อดังแห่งหนึ่งก็ทำอยู่เกือบสิบปีนะคะ ก็ได้เป็นผู้จัดการอยู่ ห้า ปี จากนั้นก็เจอกับสามีนะคะ เป็นคนอังกฤษก็แต่งงานไปอยู่ที่อังกฤษก็ประมาณเกือบสิบปีนะคะ ก็ไปทำงานที่นู่นค่ะ หลังจากทำงานหาเงินแล้วก็กินเที่ยวนะคะ เราก็ต่างคนต่างทำงานนะคะ แฟนก็ทำงานเราก็ทำงานพอเก็บเงินได้เราก็จะมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ กลับมาเที่ยวเมืองไทยปีละครั้ง หรือไม่ก็ไปไปเที่ยวออสเตรเลียบ้าง ไปเยี่ยมน้องสาวนะคะ ซึ่งแต่งงานไปอยู่ที่นู่น ก็ไปเที่ยวเวียดนาม ญี่ปุ่น ไอร์แลนด์เหนือนะคะ ประเทศไหนที่เราอยากไปเราก็เก็บเงินไปเที่ยวนะคะ สิงคโปร์มาเลเซีย บาหลีเราก็ไปมาเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าเราใฝ่ฝันอยากจะไปเที่ยวรอบโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานเก็บเงินก็ นั่นแหละค่ะ หลังจาก ฉุดแปรผันนะคะ ที่กลับมาทำโคกหนองนาก็เมื่อโควิดเริ่ม ที่จะ ระบาดที่เมืองจีนนะคะ ตอนนั้นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เราก็กลับมาบ้านมา เยี่ยมคุณแม่นะคะ ก็มาเที่ยว ที่ทุ่งนาทีนี้ก็มาเห็นทุ่งนาแห้งแล้งมากๆเลยนะคะ ก็เลยสะท้อนใจนะคะ ว่าเรา จากบ้านไป ยี่สิบ กว่าปีนะคะ แล้วทุ่งนาก็เริ่มต้นไม้ก็เริ่มเบาบางลงนะคะ จะให้เรากลับมาบ้านมาทำนาอย่างเดียวนี่เราก็ไม่ทำแน่นอนนะคะ ปีแรก ที่อังกฤษโควิดระบาดไม่เท่าไหร่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ พอปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ โควิดหน้าหนาวมาโควิดระบาดหนักมาก แล้วเราก็ต้อง ป้องกันทุกวิถีทางนะคะ คนไข้ก็ตายเยอะทีนี้ การซื้ออาหารการกินก็ลำบากนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีความคิดก็เลยศึกษาว่าจะทำอะไรนะคะ ก็ไปเจอโคกหนองนา ก็เลย เนี่ยค่ะ ศึกษาเรื่องโคกหนองนามาก็มันตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ทำโคกหนองนาให้เป็นที่พักผ่อนส่วนตัว มีอาหาร มี ขุดสระสวยงามนะคะ แล้วแฟนก็ชอบตกปลา นี่แหละค่ะ ความสุขของการกลับบ้านมาทำโคกหนองนานะคะ มาทำเกษตรผสมผสาน เพราะฉะนั้นนะคะ หากเราแบ่งหน้าที่กันทำนะคะ เหมือนแฟนเขากลับไปทำงานที่อังกฤษนะคะ เขามีงานประจำทำ ส่วนเราก็เป็นผู้ดูแลสวนนะคะ เราก็ต่างคนต่างแบ่งหน้าที่แล้วก็ต้อง ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจนะคะ ในการทำ เหมือนของเรานี้ในพื้นที่หกไร่มีต้นไม้อยู่สามต้นนะคะ เพราะฉะนั้นปีสองปีแรกนี้โอ้โห ร้อนมากๆนะคะ ต้องทำงานกลางแดด แต่ว่าเราก็ต้อง เปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ เราต้องตื่นแต่เช้า โชคดีที่เป็นคนตื่นแต่เช้านะคะ ตั้งแต่ตีสี่กว่าๆก็ เริ่มที่จะมาปลูกต้นไม้นะคะ พอประมาณแปดโมงเราก็หยุดเพราะว่าแดดร้อนนะคะ เพราะช่วงที่เราทำนั้นเป็นช่วงเดือนเมษายนนะคะ อากาศจะร้อนมาก แล้ว พอตอนเย็นเราก็เริ่มลงมือทำตอนหลังห้าโมงเย็นนะคะ เพราะว่าแดดจะเริ่ม เบาบางลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเกษตรนะคะ เราก็ต้องปรับกลยุทธ์ แล้วก็บริหารจัดการให้ดีนะคะ ส่วนตัวนะคะ ภูมิใจที่ได้กลับมาทำโคกหนองนานะคะ มาปลูกป่าให้กับแผ่นดิน เพราะว่าเหมือนช่วงหน้าแล้งช่วงนี้นะคะ ทุ่งนาก็จะแห้งแล้งมากๆนะคะ แต่ของเราดูค่ะ ข้างในยังเขียวขจีนะคะ เรามีผักมีอาหารหลากหลายชนิดให้ได้กินนะคะ มีสระไว้เก็บกักน้ำแล้วก็ในน้ำก็จะมีปลานะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ การทำโคกหนองนานี้ คุ้มที่สุดนะคะ เป็นการลงทุนที่ ยั่งยืนนะคะ เราแทบไม่อยากจะไปไหนนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่มีความสุขอยู่กับธรรมชาติ นี่แหละค่ะ การทำโคกหนองนาก็คือ มีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็มีความสุขที่ได้มีอาหารที่ปลอดสารพิษกินเองนะคะ แล้วก็สดจากสวน นี่แหละค่ะ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะ ที่อยากกลับบ้านมาทำโคกหนองนา ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะ เพราะว่าส่วนตัวนี้ไม่ได้ไปดูงานที่ไหนนะคะ ดูในคลิป YouTube หลายๆคนนะคะ แล้วก็มาประยุกต์ปรับให้มันเข้ากับตัวเอง เพราะว่า มันแล้วแต่บริบทของตัวเองนะคะ ว่าเราจะทำแบบไหน ถ้าคนไหนมีพื้นที่น้อยก็ไม่ต้องขุดสระก็แค่เจาะบาดาล หรือก็ ขุด เล็กๆนะคะ บางคนเขาก็ใช้มือขุด เล็กๆ เพื่อเลี้ยงปลาประมาณเมตรสองเมตรสามเมตรก็แล้วแต่ความพอใจนะคะ ก็แล้วแต่พื้นที่บริบทของตัวเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่อยากกลับบ้านมาทำโคกหนองนา มาปลูกป่าให้แผ่นดินมาปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ ถ้าเรามีใจรักมีความชอบ มีความพยายามนะคะ เราสำเร็จแน่นอนค่ะ เมื่อเช้าแฟนตกปลาได้สองตัวใหญ่เลยนะคะ อู้ นี่เลยค่ะ อุ้ย ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ดู ใหญ่มากนะคะ นี่แหละค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในโคกก็มีผักผลไม้กินนะคะ เราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พรุ่งนี้เพื่อนจะมาเยี่ยมเยียนนะคะ ก็จะมากินข้าวด้วยกัน ทั้งเพื่อนคนไทยแล้วก็ฝรั่งนะคะ ตอนนี้เราก็จะตกปลาเก็บไว้นะคะ พรุ่งนี้จะได้ตำกินกับส้มตำนะคะ ทำปลาเผาส้มตำปลาเผานะคะ